สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมกราคม 2565 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถ add Line ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Five of Wands The Hermit แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนนะครับได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกของตัวเขาเองนะครับไพ่ที่หล่นลงมาเป็นไพ่เด็กถือไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ ไพ่ The Tower ไพ่สองถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่เดทอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่แปดถ้วยไพ่ค่อนข้าง negative เยอะอยู่แต่ว่าไพ่ดีก็เยอะอยู่นะครับก็โอเคอยู่นะก็มีไพ่ที่ดีคือ ไพ่สองถ้วยนะครับแล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญใช่ไหมครับแล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยมันก็ยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่คุณก็พยายามปรับทิศทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกก็คือไพ่ฤาษีนะครับ The Hermit The Hermit ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูเหมือนไม่ค่อยไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะกำลังคิดในการตกผลึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ในช่วงปัจจุบันหรือในช่วงอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีความรู้สึกที่เขาต้องคิดต้องตัดสินใจในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกทั้งที่ตามจริงเขากับคุณก็อาจจะยังรักกันอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันยังมีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้น สองถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยยังรักกันเหมือนกันนะครับคุณรักเขาเขาก็ยังรักคุณอยู่แต่ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องพยายามคิดหรือตัดสินใจเนี่ยนะครับเพราะว่าบางสิ่งที่คุณกับเขารักกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบในเรื่องของความผาสุกความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่มีต่อกันมันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะดูนิ่งไป เงียบไปในชั่วครั้งชั่วคราวในชั่วขณะที่อยากจะคิดหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เงียบๆนะครับหรือว่าเหมือนเขาอาจจะดูนิ่งไปในสำหรับบางคนอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมี negative กับเขาบ้างเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาไม่ค่อยแบบ action กับเราหรือเขาอาจจะ ไม่รักเราหรือเขาอาจจะอยากเลิกกับเราเราอาจจะคิดไปต่างๆนานาเพราะว่าใจเขาเนี่ยอาจจะกำลังตกผลึกในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่ยังไม่อยากมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ สิ่งที่เขากำลังวิตกกังวลกำลังคิดในการตกผลึกเนี่ยนะครับมันอาจจะสร้างความรู้สึกในเรื่องของความรู้สึกไม่มั่นใจกับตัวคุณบ้างเนาะเพราะเราเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะอยากเลิกกับเราหรือเปล่านะครับหรือเขาอยากจะมีคนอื่นหรือเปล่ามีไพ่ใบนี้คือไพ่เดทไพ่เดทเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะกลัวที่จะสูญเสียเขาไปนะครับหรือไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่กลัวที่จะสูญเสียเราไปเพราะว่าไพ่เดทเนี่ยสังเกตดูว่าเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายที่กำลังกอดกันอยู่แต่มีเพิงวิหกตรงนี้ด้วยนะครับมันแปลว่ากลัวว่าจะมีความรักความสัมพันธ์แล้วอาจจะแบบ มันอาจจะรักษาไว้ไม่ได้หรืออาจจะมีความรู้สึกที่คิดต่างเห็นต่างจึงอาจจะอยากแบบเหมือนกลัวว่าจะสูญเสียไปเพราะว่าเขาอาจจะจากเราไปอะไรแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะวิตกกังวลมีความรู้สึกที่เหมือนกับเครียดแล้วก็กดดันกับในเรื่องของภาวะความรู้สึกกับสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกนิดนึงว่าเขาอาจจะต้องการในเรื่องของความสงบในชั่วครั้งชั่วคราวในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความกดดันกันและกันนะครับมีไพ่ The Hangman เกิดขึ้น The Hangman เนี่ยหมายถึงคุณนะครับอาจจะมีภาวะของความรู้สึกกดดันมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ คิดและก็คาดหวังนะครับกับตัวเขามากมันอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจหรือมีความรู้สึกที่ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากหรือตัวคุณเองอาจจะเหมือนค่อนข้างแบบ คิดหรือตัดสินใจอะไรโดยที่เหมือนกับ negative กับเขาทำให้เขานะครับตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับต้องบีบให้เขาอะต้องมีปัญหากับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้เนาะหรือไพ่อาจจะสลับกันที่เขาบีบให้คุณต้องมีปัญหากับเขาอะไรแบบนี้มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับยากแล้วก็ลำบากหน่อยหรือเหมือนซอมบี้อะนะครับเหมือนอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยแล้วก็หนักแล้วก็ความรู้สึกที่เหนื่อยล้ากับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะไปต่อเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาอะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักมันแบกภาระมันอึดอัดใจมันมีความรู้สึกที่อาจจะเหมือนกับทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยในสำหรับบางคนเพราะมีเคมีที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเข้ากันนะครับเพราะมี Five of Wands เกิดขึ้นเนาะ Five of Wands เนี่ยแปลว่าคุณกับเขาอาจจะมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ขัดข้องหมองใจมีความรู้สึกที่ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันมีความรู้สึกคิดต่างเห็นต่างทะเลาะกัน นะครับหรือกำลังแบบ ประลองกันอยู่อะไรแบบนี้เป็นต้นมันเลยทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันดูเป็น negative เนาะบางทีเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับมีเดทมาด้วยอาจจะทำให้จบเลิกลากันโอ้มีไพ่เยอะเยอะมากเลยนะครับไพ่บอกว่าเรากำลังมีปัญหามีความรู้สึกที่ไม่สบายใจอึดอัดใจหรือกำลังมีความรู้สึกคาดหวังอยู่เนี่ยให้คุณเนี่ยพยายามตกผลึกนะครับแล้วก็พยายามนิ่งเงียบอย่างที่เขาเป็นนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยปัญหาสิ่งต่างๆอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหรือมีปัญหาใจกันมี The Tower มาแล้วก็มีไพ่เดทอย่างที่บอกว่าอาจจะมีการจบและเลิกลากันไปในสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ถ้าเราทะเลาะกับเขาถ้าเรามี mindset ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะหรือมีความรู้สึกที่เราอาจจะแบบดิ้นเกินไปมันอาจจะทำให้มีความรู้สึกกดดันแต่ถ้าเราลองปรับมุมมองปรับความคิดปรับในเรื่องของอะไรที่มันแบบเหมือนต้องปรับต้องจูนกันอีกสักหน่อยหนึ่งลองมีเหตุและมีผลบ้างแล้วอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังกลับมารักกันเหมือนเดิมทั้งที่ตามจริงคุณกับเขายังรักกันนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือความกดดันหรือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ คนหนึ่งคิดอย่างอีกคนหนึ่งก็คิดอย่างมันเลยดูสวนทางกันหาจุดกึ่งกลางไม่ได้นะแบบนั้นเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าเขากับคุณยังรักกันอยู่ถ้าเรายังไม่อยากสูญเสียเขาไปถ้าเรายังไม่อยากจะให้เขาจากเราไปจากไพ่เดทเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งชวนเขาทะเลาะอย่าเพิ่งที่จะมีปัญหากับเขาอย่าเพิ่งที่จะต้องกดดันกับเขาให้เราเนี่ยพยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกแล้วอดทนนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวมีราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญเนี่ยคือคุณทำได้นะครับเพราะราชินีถือเหรียญขึ้นมาราชินีถือเหรียญแปลว่าอะไรราชินีถือเหรียญคือราชินีผู้เลอค่าไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยเสมอไปแต่แปลว่าคุณต้องมีคุณค่าในจิตใจคุณต้องเติมเต็มตัวเองราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับเห็นไหมเธอได้อบอุ้มเหรียญเอาไว้แล้วก็มีความรู้สึกที่ยิ้มแย้มนะครับและอยู่ในท่ามกลาง ดงดอกไม้นะครับแล้วก็สายรุ้งมันคือความหวังดอกไม้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์หมายถึงความสวยงามนะครับแล้วก็อยู่ในท่ามกลางความรู้สึกที่หรูหรานะครับแล้วก็หนักแน่นมั่นคงตามธาตุดินดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณดูดีมีเสน่ห์นะครับและก็มีออร่ามีความรู้สึกที่มีความมั่นใจในตัวเองรักตัวเองนะครับดูแลตัวเองและก็มีคุณค่ามากมันจะทำให้เขาอะเห็นคุณค่าของตัวคุณมากเหมือนกันแล้วมันอาจจะทำให้เขากับคุณเนี่ยนะครับมี passion ในการดึงดูดกันและกันมีไพ่เด็กถือ ไม้อันนี้ขึ้นราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรส่วนราศีธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูนะครับอันนี้มีโอกาสที่จะ ติดต่อหรือสื่อสารกับตัวคุณได้นะครับเพราะว่าเด็กธาตุไฟเนาะเรามี passion มีอารมณ์มีความรู้สึกก็พยายามพัฒนานะครับต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเรายังมี passion กับเขาอยู่ก็พยายามเติมเต็มไป การที่เรามี passion น้อยๆเหมือนกับเด็กถือไม้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะการที่เรามี passion มากเกินไปมันก็จะกลายเป็นความคาดหวังความร้อนแรงสุดท้ายอ่ะมันก็แผดเผาแม้กระทั่งตัวเองแต่เรามีเด็กถือไม้เนี่ยมันแปลว่าเราค่อยๆประคับประคองไปเราค่อยๆเรียนรู้กันไปเราค่อยๆปรับกันไปนะครับมันจะทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ยมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจกันแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังร่วมกันได้แล้วก็พัฒนาเติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดียังมีไพ่ ใบนี้อีกนะครับอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดีมีเสน่ห์นะครับมีคุณค่าในจิตใจเนี่ยนะแล้วก็มีความรู้สึกในความหวังกับสิ่งต่างๆมีอัศวินถือถ้วยมาแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะยังมีการแบบ กลับมาคุยกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมารักกันหรือสามารถที่จะลงตัวกันได้บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ commitment กันบางคนอาจจะมีลักษณะของการมั่นหมายกันบางคนอาจจะมีการแต่งงานกันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าความรักความสุขความหวังของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเองนะครับแล้วอยู่ในที่ของตัวเองบ้างบางทีการที่เราไม่เรียกร้องการที่เราไม่ไปถึงการไปวุ่นวายอะไรกับเขามากเกินไปอ่ะมันอาจจะเป็นเสน่ห์ในการดึงดูดแล้วเรามีคุณค่าในตัวในตนของตัวเราเองแต่ไม่ใช่ว่าหยิ่งผยองนะครับว่าเราเลือกได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้คนละกรณีเนาะจริงๆแล้วอ่ะชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยทำได้แน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะชาวกรกฎเนี่ย มีเสน่ห์เมตตามากที่สุดใน12ราศีเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นดาวประจำตัวคือดาวจันทร์คืออ่อนหวานอ่อนโยนนะครับดูแล take care คนอื่นเก่งถ้าเราทำคุณสมบัติที่ดีของดาวจันทร์ของชาวกรกฎที่ดีคุณก็จะได้รับในอานิสงส์ของความรักที่มีโอกาสที่จะได้ commitment แต่งงานหรือมั่นหมายกันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่า2ถ้วยกันมีพันธมิตรต่อกันนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาตัวคุณเลือกคุณในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนานั่นเองก็จะมีการลงตัวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นอย่าใช้อารมณ์กับการคิดในการตัดสินใจมากเกินไปก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลองค่อยๆตกผลึกดูนะครับกับในเรื่องของความคิดในเรื่องของทัศนคติสิ่งต่างๆนะก็อย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับ นอยเพราะว่าชาวกรกฎบางคนก็นอยเก่งอะเนาะคือชาวกรกฎเนี่ยบางทีแล้วดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเซนซิทีฟนะครับดาวแห่งความนอยคือราศี กรกฎราศีกันนะครับ แล้วก็ราศีมีนจะค่อนข้างนอยเก่งนิดนึงเนาะมันเป็นราศีอ่อนนะก็จะแบบค่อนข้างแบบดูแลเอาใจใส่คนอื่นเก่ง แต่ก็นอยเก่งเหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องพยายามควบคุมในเรื่องของ passion ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างที่บอกว่าเด็กถือไม้ต้องประคองไปก่อน อย่าเพิ่งที่จะนอยเกินไป แล้วลองตกผลึกดูกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าบางทีการที่เขานิ่งไปเงียบไป ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รัก ไม่ได้แปลว่าเขาอยากจะเลิก แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเขามีคนอื่นเสมอไป เพียงแต่เราแค่ต้องหยุดและรอดูจังหวะรอดูโอกาสแล้วพยายามเติมเต็มตัวเองให้ได้ แล้วเราจะมีความสุขความสมหวังมากกว่า การที่เรา แบบทำโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้จักจังหวะโอกาสใด ๆ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ